สวัสดีทุกคน ทักทายสบายดีพี่น้องปองปาย
เพราะมันยังม่วนเลย
<laughs> ม่วนแล้วแหละเต้นจน
มากับ
เอาสิบเอ็ดโมงเฮาเมือ
น้องสาวอีกแล้ว
อันนี้เบิดแฮง
เป็นไรสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ไหม
สบายดี
ใช่ไหมเขาเราเปิดแล้วประมาณ
เปิดแล้ว
เออเปิดแล้วทุกคน ว้าว
ฮ้อนฮ้อนมาแวะกินน้ำ
ให้เลี้ยงวันนี้
เจ้าของซ่องคือเก่า ฮ้อนแห้งทุกคนมาแวะกินน้ำฮ้านเจนิดหน่อย
อีกแล้วเหรอ
เหมือนเก่าเหมือนเดิม
เออ
สีเสือเจ้าคืองามเถอะนะ
คนงามวะ
บ่เฮามักสีนี่แหละเฮาอยากได้โตเป็นเสือโปโล
คนงามมาแต่ใด
โตเท่าใดว่าเสือโปโลน่ะดิ
งามหนาพร้อมงามใสพร้อมไม่อาย
ได้เงินก็จะซื้อเอา
มาห้ามใจเลยคือเก่าทุกคนวันนี้เห็นบ่
มาฮอดกับบ่ยอมสั่งก่อนอีกได้
ว้าว เจ้าหยังน้องสั่งหยัง
ซาซานมปั่น
ซานมปั่นซาปั่นนมเออ
ปั่นซานม
อืมอืมอืม มานี่มาลิ
เบิ่งเลยทุกคน
เหมือนเดิม
มาฮอดกะบ่ยอมสั่งอีกเด้
สั่งแล้วมันจะหูต่อ
แล้วก็ย่านแต่สั่งจอกใหญ่
ห้ามสั่งตัวมันแพง
ห้ามสั่งตัวมันแพงถามเล่าเลยเราขายสบจอกหาพันมีบ่จอกหาพันเอ้ย
อี
แน่จอกหาพันไปดิ
ว้าวเพิ่นว่า ของอ้ายสิบ่มีเงินจ่ายตัวมันแพง
บ่มีก็ติดหนี้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้หน่อยได้เงินเดือนกันเราก็ไปเก็บเอา อยู่ค่ายเนี่ย
ป้าปั่นยังก็บ่เนี่ยสั่งยังเกาะปั่นยังเกาะ
เจ้าของซ่องบ่ได้กินเลยทุกคนเพราะว่าเพิ่นประหยัดช่วงนี้เนาะ
เจ้าของช่องมุ้ยปาก
เพิ่นสิเก็บเงิน <laughs> เก็บเงินไว้แต่งผัว <laughs> แต่งผัว เพิ่นสิเก็บเงินไปแต่งผัวอยู่บ้านนากระเสาะเพิ่นว่า
จะเอาผัวบ่
เพิ่นน่ะบ่กิน
ฉันจะเอาผัวเว้ย
เจ้าของซ่องบ่กิน
ไปจับ
อ๋อ หมาโขง
คืองามเทวนาง
งามยังหนาดำๆผ่าหนาเฮากะ
งามหนาบ่หรืองามใส
ผ่าหนา ผ่าหนาเฮากลับมาขาวคือเก่าก่อน
อืม
ใครแน่เลยเด้เนาะ
ไปแน่ไปแน่
อืมลิ้นน้ำ
ไปแน่มองใด
ลิ้นน้ำตากแดดคนเอ้ยดำแท้ดำป่ะ
สงกรานต์ไปลินน้ำตากแดด
หน้ากับแขน หน้ากับแขนคนละสีเลยแต่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งกะเริ่มจางออกแหละ
อ่า
ลิ้นน้ำตากแดดสิบสองโมงเบิกหน้ากับแขนคนละสีเลย
อืม ตรงมันงามตรงมันงามทุกคนเอ้ย งามหน้า
หน้ากับแขนคนละสีเบิ่งเจนี่หน่อย
งามหน้ามากเลย
ว้า
อะไรวะ
วบ่คือบ่ฟันเลย โอ้ยผิดก่อนแห้งกว่านี่อีก
ดูเฟลเป็นแท็กซี่บ่
เขาลงลิ้นน้ำสิบสองโมงครึ่งแดดแดด
เออเออ บ่ได้อึดเที่ยงครึ่งเที่ยงมันเที่ยง
น้ำน้ำพะน้ำน้ำเขื่อนเปื้อนเปื้อน
กลางเว้นแฉกๆไปไปลินน้ำเฉยเพิ่นว่าปีใหม่สงกรานต์อย่างนี้ทุกคน น้องสาวเฮาเนี่ยนะ จังแม่นงาม นะทุกคนมาหันที่ในหมู่เขาคือเก่าเพิ่นปั่นสั่งปั่น
จะสิกินน้ำยังไอ้จิต
มันยังก็ได้ที่เราจะสั่งก่อนสั่งกำลังเนาะ
เขาสิสั่งให้บ่ได้จ่ายดอกสิสั่ง
ร้อยสั่ง สั่งกำลัง
ถามเขาบ่แม่นสิจ่ายเด้สิสั่งให้
สั่งกำลัง ว้าว
ระวังเลยเด้อตอน ตอนตั้ง ดอกมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เอ่อเจ้าเงียบๆเด้อบ่ตั้งก็อย่าเด้อจ้าเด้อ
ติดรถเออเจ้าของห้างถ้าเบิ่งนี่ได้แล้ว
ไว้ระวังเลยเด้อตอนตั้ง
จ้าห้านเก่าห้านเดิมค้าประจำ
ว้าว งามแต่ว่างามหน้า งามหน้าบ่ได้ได้
ถ่ายรูปบ่
ถ่ายหยังก็ถ่ายวิดีโอนี่แหละ
คิดว่าถ่ายรูปอุ้ย
ถ่ายคลิป ใช่ปะ เย็นแขว เย็นแขว
ผู้บ่าวผู้บ่าวแนมเบิ่ง
เย็นแขวบ่ได้ได อ๋อเป็นธรรมดาเด้อน้องสาว
แซ่บแซ่บแซ่บคือเก่า
แซ่บเหมือนเดิมมิตรภาพกินพี่น้องเอ้ย
แซ่บคือเก่า
น้องนางมาที่คลิปใดกินคลิปนั้น
หวานมันอร่อย <laughs> แนมหมดเลย
คลิปใดคลิปนั้นกินคลิปใดคลิปนั้น จะกินอย่างเดียวจะกินอย่างเดียวคลิปใดคลิปนั้น
กินอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับใคร เออ ไม่อะไร ไม่แรง
เด้อสิให้
เสือ
เบิ่งเจดีย์น้อยบัดนี้
เราขายเครื่องตั้งแต่เราอยู่เนี่ยเนาะตั้งแต่เราอยู่
อันนี้เจดีย์น้อยสบายดีเจ้สบายดี เรียนโดนฮะว่าใช่ไหมเนี่ย
บ่ได้เห็นโดนมันเนาะ
เรียนโดนสองสามมื้อ
ตั้งแต่สงกรานต์ยังไม่เห็นกันเลย
เรียนโดนสองสามมื้อ
โอ้โคตรม่วนเลยเนาะ
เป็นไงเจ้ วันนี้
ม่วนเด้
สนุกไหม
ม่วนม่วน
ถามถามแล้วเนี่ยสงกรานต์เป็นอะไร
สนุกหรือเปล่า
สงกรานต์น่ะบ่ม่วน
สนุกหรือเปล่า
รีวิวสงกรานต์ให้ฟังแน่
ม่วนม่วน
<laughs> ม่วนม่วน
ธรรมดา
นี่ไปเต้นกับน้องสาวนี่พี่น้องตอนสงกรานต์ไปเต้นกับน้องสาวมื้อหนึ่งม่วนม่วน
ไล่จับผู้บ่าวโอ๊ยโอ๊ยบ่แม่น <laughs> บ่หยอกเด้อบ่หยอกเด้อทุกคนผู้บ่าวไล่จับบ่แม่นไล่จับผู้บ่าวจับนำกันหั่นแหละ
อ้ายอ้าย
<laughs> บ่หยอกเด้อ
โอ้แซ่บบ่นี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่เจ๊
แซ่บคือเก่าบ่
ขายไป เก่าเนาะ
ฮะ
ขายดีคือเก่าเนาะ
เออพอได้ขายอยู่ยามฮ้อน ได้ขายดีอยู่ยามฮ้อน
จักโมงเลยไอ้ที่จักโมงเลย
เมื่อก่อนพาน้องไปกินอยู่บ่อนนั้นผมมาฮอดแฮง
ไปบุญได้นี่
สิโนไฟไปมาหาที่ไหนบ่
แม่นแล้ว มาอุดหนุนเจนี่หน่อยคือเก่ายันเจนี่หน่อยเงาเรานั่งคนเดียวบ่เงาดอกมีบอกกลางทาง
บ่ได้แนมบ่
พอได้แนมเนาะ
บ่ได้แนม
พอได้แนมอยู่
เขาบ่ได้แนมลาดได้เขาเอิ้นใส่พ่อม
บ้าพี่น้อง
ไปบุญแต่มือนี่ฮะแหละ
บุญอยู่ใช้
บุญบ้านโคกได้มือนี่ฮะ
อืมบุญหยัง
เจ้าบูบอกว่ามีบุญ จังโมงเลยฮอดแล้วสามโมงครึ่ง
ยังซ้ำมุกไป ว่าไปใช้หาหาผู้บ่าวบ่
ก่อนนะจะไปแหวะนะอีก
คนมีผู้บ่าว
แหวะซื้อเครื่องแทนหนูอีก มันผักเสื้อนะ
เออ
ผักซื้ออันเป็นไฟ
คือไฟฟ้าอีก
สีขาวซีพี
โอ้
ผักซื้อเป็นไฟ
เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา
บอกเพิ่นจะไปทอดขายเด้ ไปทอดขายอยู่บ้าน
อืม ชื่อเฮียคุณเด้เฮียคุณก็มีขาย
ไอ้คุณก็ขายบ่
อ่า นี่ล่ะ
ก็ขายบ่
นี่นี่ ขายยังก็จะว่า ฮะลูกชิ้นปลาบ่
เฟรนช์ฟรายลูกศิษย์ปลาไฟเป็นปลาผักอะไร
เออเป็นไฟบ่มี ว้าวอากาศร้อนๆวันนี้ทุกคนมาลิ่นพาเด็กๆมาถ่ายคลิปคือเก่าเด็กน้อยทีมงานเด็กน้อยนะเนี่ย
เข้าบ้านนี่เด้อ
เด็กน้อยนะนี่ฮะทุกคน
ทางยังได้เรียนนะ
เออเด็กน้อยนะ อันนี้กับผู้ใหญ่นี่ฮะ
นะ
อันนี้กับผู้ใหญ่นี่ฮะ อันนี้ก็เด็กน้อยนี่
ขายแทนก็ยังเป็นสีบัว
สิพวกก็สิเป็นหยังเนี่ยครูผู้ไผ่ ไผ่ผู้แค้นมันจะแผ่นแค่ยังครูบ่ดินี่
ผู้ชายให้สิเห็นสีบัวเขา
เสียงก็ได้สิเป็นหยัง สบายเสือเสือสีบัวนี่มาเลย คนมีหัวใจสีชมพูก็ เนาะใจอยู่ไหน
คนมีความหัก
คนมีความรัก มองอะไรก็เป็นสีชมพูหมดแหละนะพี่น้องนะ สั่งน้ำเลยเจ้เพิ่นสั่งน้ำลืมเลยเนี่ย ไปถ่ายคลิปลืมเลย เอาน้ำไปนะ
เอา
นี่นี่รับไปนี่ ชาไทยนี่ ชาไทยเหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ้า
โอ้เดือนสามแบต
กินชีเดียวกับน้องเบิ่งลองชิมน้ำน้ำต่อ
แบตมาบัว บ่บ่บ่
สิพอยังมื้อนั้นยังยังนำกัน
เอาเอา
ชิมนำกัน
เอาบ่อยู่
คือคือไดเนาะ
อยากสามแบต
บ่บ่บ่ แค่เนาะ ว้าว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  อากาศร้อนมีทุกคนเฮาก็ไปถ่ายคลิปนำตู้ก้อนทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนอยากเบิ่งคลิปตู้ก้อนนำเฮาติดตามชมคลิปหน้าคลิปนี้ยังบ่ทันลงคลิปตู้ก้อนเด้อทุกคนเนาะ
เอานี่นี่
คลิปนี้ยังอันมาอยู่เด้ๆๆหน่อยเสิร์ฟน้ำเลยจะพร้อมเสิร์ฟ
จอก เบลอเบลาคุ้มราคา
จอกกูเรียกว่าจากฟันจากฟันจากฟันเกาะ
สิบสามพันกี
สิบสาวฟันเงิน
บ
อืม
คือๆนะ
มามะนาวสั่งจอกหาสิบ
อยากลายน้องเฮาโอ้ยตั้งพะโล้นะนี่มันมันยากๆก็ พะโล้ตั้งใจกว่าท้องซื้อนี่ ไปเช้าก็ไปไปขอเงินไปเขาออกไปได้ไปตัดหลอกหอกป้าย ความห่วงทุกคนเลย
ใช้ผ้าปิดปากจะได้คนนะจิ
บ่มี บ่ได้ซื้อเบิดแล้วเอาไว้
เมียงอันนี้
จะไปค้นมาเด้เดี๋ยวยังกันทำไม
เจ้ากันยังใส่อยู่
โอ้ บ่ใส่ไม่ใส่อ้ายเราจะฮู้อ้ายบ่ได้ใส่ ก็หยอกคนหยอกไปเรื่อย ที่พี่น้องเขาจะพี่แล้วนะมักว่าหยอกไปซื่อ เราจะพิดเลยเวทกรรมเวทกรรมเนี่ยเนาะ
จะไหนก็ถือแบน
เอาไปเลยแล้ว เห็นยังเห็นยังนะ จากโทรศัพท์บ่ แบตสิเบิดเดี๋ยวฉันสิรอเลยเนาะจากวันเต็มแล้วก็ลอยแล้วเนาะ โอ้ย เป็นมันงามนางงาม นางงาม
อ้าวจะได้ดอกอะไรได้งามไปเลยถูก ผมบักใหญ่เนอะสีสม
จะไปอีกสัก
เอามาปลูกเองเงิน
เว้ย ปลูกมันหก ยังเป็นดอกกระดอกทำจะกวด ยังเป็นใบจะกวดไป
มันงาม เหลือบตาเลย อ้านี่นะรถอันนี้แหละเราอยากได้สีครีมเนี่ย
อืม
นี่งามเลยอ๋อ
ฟิลาโน
สีนี่แหละ
ฟิลาโน
งามเลยสีนี่สีครีมอ่อนงามงาม
อ่าอ่าเอาถึงเลขก็สิเอาน้องเลย ถึงเลขก็สิเอา ไปได้บ่ตอนน่ะไกลไปฮะ
อืมอันนี้ก็อยากได้
ถึงเลขก็สิเอาย่อยสักดิ
นี่สีนี่กับสีนางเฮาหมัก
อืม
จะสีงาม
อ่าถึงซื้อเลขมาแรงซื้อเลข
บักแพงๆหนึ่ง
เอ่อ ทีนี้ไหนไปได้ไม่ได้คือว่าเงาเงาบ่เลยแต่
หืม
เงาบ่ได้เลยแต่ ไม่ได้เงาตี
บ่
เฮานอน
ไม่ได้เงานอนตี
บ่บ่บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้พักพักผ่อน
เอ่อ ฝักฝักสมองบ่ฝักกายฝักใจเนาะ
แม่นพักผ่อนบ่ได้ไปไสดอก
เอ่อ แต่ก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยก็ยัง support เสมอเด้อบ่ เอฟ ซี ฝั่งไทยยังคิดฮอดคือเก่าพุ่นน่ะ
นอนคือเก่า อยากขอเงินเด้ติ <laughs>
ขอเงินเด้อฝากไปขอด้วยอ่อนฝากในคลิปนี้
อยากขอเงินเด
เออฝาก้ ฝากเงินมาให้เจ๊หน่อยเด้อมันอาจจะช็อต
เอามาจ่ายค่าหวย
เสื่อมนี่ช็อตนะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทย ฝากเงินให้เจ๊หน่อยเด้อ
อยากขอเงินมาจ่ายค่าหวยเด้
ช็อตแพงมันบอกแบบนี้
ช่วงนี้
คลิปนี้กับพาน้องมาเลี้ยงน้ำคือเก่านะทุกคนนะ สายเลาะสายกิน น้องนางสายกินนี่ไง มันแต่จะกินพี่น้องเอ้ยอายจนทุนมีเงินเลี้ยงมัน ยอดวิวก็ร้อยหลอขนาดไหนก็เห็นแล้วพี่น้องไม่ได้ค่อยได้เงินเขาดอก น้องมากินเอากินเอาไปคลิปได้ก็ได้
เอาบ่กินแห้งบ่มีแห้งขาย
คุณแข่งพี่จะลวกเลยนะน้องนะ ช่วงนี้ยิ่งซอสอยู่นะ นี่มัน ปิดคลิปปะนี่ พี่ได้ไหมคลิปมา
เจ็บตา
เจ็บเจ็บตาเจ็บตาหรือปัดคนตาอย่างไอ้ท่วง <laughs> ปัดคนตาหรือไอ้ท่วงนะ เอาสำหรับคลิปนี้จบก่อนทุกคนนะขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งต้นจนจบ พวกเราสามคนสายลมถิ่นเซโนน้องนางพาซิมพากินพาเลาะ
สิไปบุญแล้ว
เออจะไปบุญแล้วเราก็เจ๊นิดหน่อยอร่อยทุกอย่าง วันนี้จะไปแล้วนะพี่น้องนะ ฝากเธออยู่ที่ฝั่งไทยเด้อฝากเงินมาให้เจ๊นิดหน่อยแน่เราเว้า
อ่านกัน
เราเขาบอกกล้าเว้าข่อยสิเว้าแทน
ไม่จ่ายค่ะ
เอานะคลิปนี้ไม่จบก่อนทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สบายดี เจ๊นิดหน่อยจะได้เงินเด้อซีเด้อฝากมาให้แน่
ย่ำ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 
ย้ำย้ำ